สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามากิน
กินอีกแล้วเหรอ
กินอีกแล้วทุกคลิปเลยเราก็ต้องมีกินกันบ้างนะคะ เราจะมาดูร้านที่ไม่มีประตูค่ะทุกคน งงวะ
ร้านไม่มีประตู
ร้านอะไรไม่มีประตูเข้าทางไหน
ก็คืออยู่ข้างหลังเรา เอ้ย อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง
เออไปเลยเราไปดู
เชิญค่ะ
เอาตามตามน้ำโมไปค่ะ
เอาไปเลย นี่นะครับไม่มี
ไม่มีประตูทุกคนงงเปล่า
เขาเป็นระดับภัตตาคารด้วยนะ
มีหรือเปล่า
ระดับภัตตาคารด้วยนะ
สะพานใช่
เอาเลย
ทุกคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร
แอน
แล้วเดี๋ยวนี่เราจะพามาดูเพนกล้อง
ใน
เทเด
กระจกทิพย์
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
กระจกทิพย์โม <laughs> กระจกทิพย์ดูบินก่อนไหมดูอันนี้ก่อน ดูโปรก่อน เลื่อนเข้าไปดูข้างในก็ได้ไปเข้าไป
อ๋อปิดแล้วก็เดอร์สองทุ่มสิบห้านะคะ
จ้า
รบกวนลูกค้าลงทะเบียนเอาแล้วทุกคนเราเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะ
โอ้จะนั่งไหนคะนั่งนี่แก
ก็คือละ ร้านมันโป่งมากเลยอะจะบอก
เอาไปหรือนั่งไหนน้องจะนั่งไหน
นั่งนี้ได้
ข้างหน้าเหรอ
นี่นะคะ เรียบ
อ่าอันนี้ดีหน่อยนะมีกระจกให้นะคะ
ใช่
แต่ระหว่างร้านจะไม่มีนะระหว่างร้าน
เออไม่มีประตูกั้น
ระหว่างร้านก็ไม่มีอ่ะพ่อประตูอ่ะ
เออไม่มี
เขาหมายถึงว่า hello กันได้เลย hello ด้านนู้น hello อย่างเงี้ย
ไม่มีประตูกั้นเลย <laughs> ไม่มีประตูกั้น
โอเคเดี๋ยวสั่งอาหารก่อนนะคะ
จะสั่งเมนูก่อนนะคะ
ป๊าดเสร็จแล้วทานได้เลย
นี่ค่ะเราสั่งที่เรียบร้อยแล้ว
หมูทิพย์
ดูดิ
นี่นะครับ เอ็มเค
โอ้โห
ทิป
นี่นะคะ เราสั่งมาครบทุกเมนูเลยนะคะ กุ้ง
ปลาอะไรใส่หมดเลย
ปลาหมู
เราจะกินแล้วนะ
ปู
นี่นะ
อ้าวโหย
เราสั่งแค่นี้
อร่อยมากยังไม่ได้เปิดแมส
อ่ะ
อร่อยโอเคเรียบร้อยหมดแล้ว
อันนี้อันนี้คือแพงที่สุดในร้านเลยนะคะ ที่เราสั่งมาเนี่ย <laughs> ยัง ยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดเลย
<laughs>
ถ้ากินเอ็มเคต้องทำแบบนี้นะคะ ดึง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 ใส่น่าจะพอแล้วนะ
ใครเคยทำบ้างเนี่ย
ว้าว
ได้แล้วนะ โอเค
เอาเลยใส่เลยนี่
ได้แล้วนะ
ได้แล้วเอาเอาน้ำเข้าไปด้วยดิ
อุ้ยเสียวแตก
อ่า
โอ้โหไข่แดงมันออกมา
ไข่แดงปลิ้น
มันยังไม่ค่อยสุกหรือเปล่าทำตรงน้ำนิดนึงนี่
โอเค
และ signature โอ้ เรียบร้อย
นี่
และ
เละ
<laughs>
สามสี่
อ่ะ
และ signature หลักอีกอย่างนึงนะคะ ก็คือหมูกรอบนั่นเองเขาชอบมากๆเนี่ย ถึงน้ำจิ้มนิดนึง อืม <laughs>
อืมเคี้ยวไม่ออก
เหนียว
เออเหนียวอ่ะอืม
หืมไม่ออกจริงอ่ะ ทำไมอ่ะ
หมดกัน
ทำไมอ่ะ
น่าเกลียดอ่ะ
เอาใหม่
เอาใหม่
ร้อน
พอแล้วแม่จะกินหนึ่ง
เนี่ยใสใสอ่ะ
นี่นะคะ สายมีหยกอย่างเราต้องเข้าใจ อืม กินคู่กับไข่อย่างนี้นะคะ ยังเยิ้มๆอยู่ อืม ไม่กินคู่กับหมี่หยกอะอร่อยมาก อืมนี่ต้องลองนะ เป็ด ยังไม่ได้กินเลย ขอคู่กับหมี่หยกแป๊บนึง แล้วแม่ค่อยไปทำภาพเร็ว
เดี๋ยวลองดูดิ
โมหน้าแดงมากเลย ไปเล่นบาสมา
ดำ
เลือดสูบฉีด
นี่นะคะ
นี่หลอกให้แม่ถ่ายหรือเปล่าแม่จะได้ไม่ต้องกิน
ใช่ นี่กินกับอันนี้ด้วย แต่มันใหญ่ไปไหมอะ
โอเคอยากให้มีคนมาเที่ยวนะ
อืม
อร่อย
อ้าวหนังออกมาหมดเลย แม่ถ่ายนั่นนะ
ไม่ได้แล้วพ่อกับลูกเขาแกล้งแม่แม่ต้องกินก่อน
ไปแล้วบ๊ายบายแล้วพอแล้ว
เอาแล้วน้ำโมปิดคลิปเลย
โอเคไม่มีสาระอะไรก็
ไม่ค่อยมีสาระนะคะ แต่อยากให้รู้ว่าร้านอาหารภัตตาคารที่ไม่มีประตูมันเป็นไง
อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะคะโรบินสันบ้านฉาง
ใช่
บ้านฉางบ้าน
บ้านฉางบ้านฉัน
บ้านฉันไง โอเค ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
เป็นเคบ๊ายบาย
ขอให้ทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ